สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ วันเสาร์เนาะ สิบโมงครึ่งมาหาเลาะอาหารการกินแถวตลาดทุ่งไข่ขัว
ไข่หมดนี่เด้อกอง
ไข่หมดขายอย่างไรไข่หมดนี่
กองห้าพัน
โอ้ก็หาพัน
เออกลังมานี่
เออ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 
กองห้าพันห้าพัน
รุดจังไดล่ะคันรุดนี่
บ่ได้รู้
บ่ได้รุดราคานั่นเลยเนาะ
กองห้า
กองหาพัน ไข่มดแดงทงตาทงไข่ขัว
เอาบ่
เออจักหน่อยก่อนย่างมังก่อน
นี่หมดนี่สิบห้า
หึ
หมดนี่สิบห้า ขายเลย
จะได้มือว่านี่คุณตี้นี่
เออนะวัน
เอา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 เบิดเถอะเอาอืมสิบห้าพันเนาะ
ตัวนี้ว่าเอาว่า
เออไปก่อยกินเบิ่งไข่มดแดงนี่ ไข่มดแดงตลาดทงไข่ขัว หากล้องสิบห้าพันนะ
ตัวนี้บ่เอาบ่ ตัวนี้บ่เอาบ่ตัวนี้บ่
เออพอแล้วนี่ทำนี่ก็เดือกินเลยนี่
เอาตัวง่า
เออจังน้อยจังน้อย
โอ้มีเงินทอนนะเฮ้ย
แน่
สามสิบห้า
ท่อนสามสิบห้าพัน มีหมดมีผึ่ง เปียงยังไงผึ่งเนี่ย
พัน
โอ้ เพียงสิบพัน
เออนี่คือสามเปียงสามเปียงสาม
อ่า เพียงสิบพัน เป็นยังไงนกหนูผู้ปีกนี่ขายจังไดล่ะสาว
นี่นกนี่
เจ้าขายหยังท่ะจะขายตัวนี้นี่บ่ ตัวเท่าไรตัวนึงนี่ ฮะ เศร้าพันบ่ตัวหยังเดี๋ยวซื้อมานี่ ตัวหยังเดี๋ยวจะจักซื้อบ่ล่ะ ตัวกระแตตัวเศร้าพัน ยางว่ารุดกับสิบห้าแล้วเนาะ
ของเจ้าสิบเศร้า นี่สิบนี่สิบเศร้า
ได้เช้านี่บ่หรือว่านนี่
ต้องยานี่แหละ
จังได๋เนี่ยเบิดนี่เท่าไดแล้วนี่
เศร้า
โอ
สามสิบสามสิบห้า
้ นกนกกระจุก นกกระจุกไปเผ็ดลาบกินตอนเที่ยงนี่
สามสิบสาม เศร้า
สามสิบสามพัน
สามพัน
อืม เก้าโตเนาะ อืม
เอาใส่พัก
เอาได้เวลาแล้วกลับแล้วบัดนี้อาหารการกินครบเลยเด้ พอดีเวลาสิบสองโมง พากันมากินข้าวปลาซื้ออาหารการกินมากินอยู่นี่เนาะ ได้ไก่มานี่มาตีอยู่เสนามะนะ เออแม่เนี่ยเฮ้ยลืมสะอาด อ๋อแม่นแม่น มาสะอาดมาตื่มก็ดี เด้ตัวมาป้อนหาว่าบ่เห็นนี่เด้นี่ป้อน นี่
โอ้ใบขี้หูด
บ่มีแล้วตัวนี้ โอ้ยมันสีผักกระโดดเพิ่นปลาบัดนี้มันอยากเหี่ยวหน่อยหนึ่งเนาะกินกับก้อยไข่มดแดงคักอยู่
เออแม่นถือก็
แฮะตัวนั้นกินกับหยังตัวนั้นหั่น
ไหน ตัวนั้นคอยเอาน้ำเฮือเจ้า
โอ้ สถานที่นะบ่อนใด แจ้พุ่นบ่มันจังหัวนั่นห่มดี
ดังไพ่หันบ่
เนี่ยไปกินอยู่เบื้องนั้นโดดเนี่ย ไปสังเกตเบิ่ง เนาะใหญ่พี่เนาะ
เออใหญ่
พี่ซะ
เจ้ามันเอา
เออเออป้อนป้อนนะพี่เฮ้ย
ก่อนมาพี่มาพี่คักคักคัก
พี่พี่วันนี้คักกลัว
พี่เที่ยงกับนี่
รถมันแหนบคนนี้เนาะรถเนาะ
เออนี่มา
โอ้ยังยังเหลือเดิมตัวนี้เนาะ <laughs> เอาหมดแดงด่างเรียบร้อยแล้วดิ แต่นายสร้างเพิ่นยังดกกันนั่นไกลอยู่ จะหายปอนเพิ่นคัก อืมดับเบิลปอนปอนเนาะ ปอนจอยปอนตุ้ย พอครัวสันเยี่ยมนี่เลย
เนี่ยตลาดบ้าน
ทงไก่ขัวซื้อทงไก่ขัว
ทำมาลึกทำมาลึก
เออทำมานึก คนทั้ง
ทำมาลึก
วิชาการใหญ่ท่านลกค้นนกคน
เออเราบ่ต้อง
สหายวันกับคนสี
พักกะมานี่หมอว่ะ มันก็พูดเนาะ
มื้อนี้คือสีสมควรอยู่ดอกมื้อนี้
ไก่บ่ที่ไปตัวหนึ่งยามั้ย ปลามันออกไปลูก
แต่ไปตัวหนึ่งบ่ อ่ะกำลังยาวหน่อยหนึ่งมื้อนี้ จะหายบุญปอน ยินยาเครือในสังกัดคำศัพท์กะสิบ่ม่วนปานใดเนาะเขาเอิ้น ตามพื้นบ้านแม่นกกก้อยเสียก <laughs> เป็นยาดี สรรพคุณ สูงส่งหั่นแหล้วเนาะ ตามหมอยาพื้นบ้านเพิ่นเว้า ให้อาจารย์เพิ่นก่อนบัดนี้เอาจักจอกจักไดตืบอีกนี่เพิ่นกำลังปรุงต้มไก่อยู่ เอาเอาเอาไข่เบิ่งฟ้าจะได้คักอยู่บ่ต้มไก่หั่น เอ้ยสุดยอดแล้วนะเพิ่นว่า เออปรุงเจียวคักๆเอาเบิ่งกึกเบิ่งตัวนั้นหั่น
ฮ้อนมันกินหลายกินบ่คักไหน
โต บางคนก็เอิ้นมักลังลังลังค่อยเสียกว่าซั่นนะตามคำศัพท์พื้นบ้านเฮานั่นแหละที่ว่า เว้าบ่สุภาพบ่แม่นเด้ตามหมอยาพื้นบ้านเพิ่นว่าแนวนั้นเนาะ อาหารการกินมื้อนี้ก็มีต้มไก่เนาะมีปิ้ง ปิ้งไก่ แล้วก็ก้อยไข่มดแดงหั่นนะเนาะ ทั้งสร้างปอนเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
ตายว่าสิเอาผมลงเฟซเราก็ตายสิ ไม่ตรงกัน
อืมกำลังปิ้งนี่ ปิ้ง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  เนาะก็ถือว่าได้เวลาแล้วได้นี่บ่ายโมงสิบห้าแล้วได้นี่ ถือว่ามันจังกินข้าวแซ่บๆเนาะหิวๆแหน่จักหน่อย แต่เก่าก็เอิ้นบ้านเฮานี่แต่เก่านี่เอิ้นกินข้าวอีสังเหลือ เสียงเมียงเนาะ
ข้าวปลาจะซื้อมาแต่บ้าน
ข้าวปลาแต่มากินถือมาไกลมาตั้งแต่บ้านเฮาพุ่นแหละเอามาแต่ธรรมลึก
ไป
นี่ สร้างเพิ่นกำลังซีมรสชาติว่า คักส่ำใดเพิ่นเอาคำใหญ่ที่จักบาท โอ้โห คัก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  ต้มไก่ สามโตมื้อนี้ไก่ก็ได้ อืม มาครบทีมงานหาคน คนทั้งอาจารย์ใหญ่เพิ่นนั่งอยู่เทิงเพิ่นสังเกตการณ์อยู่เพิ่น
จานกินครับ
อืม กินขนมถาก่อนเพิ่นว่า จะให้ป้อนกับปิ้ง ปิ้งไก่ ไก่ลาด สถานที่กินนี่มันอยู่ Chemana เซมะนะเนาะ Chemana อยู่นี่ โอ้เพิ่นใส่อะไรจักจอกเกี่ยวอะไรเด้อเพิ่น ประธานเพิ่น ประธานเพิ่นไปเฮ็ด <coughs> ยินให้ยาย่อที่จอกหนึง เพิ่นก็สิเอาหน่อยหนึงอันใดลำจอกลำหยัง เพิ่นสิเอาโตเป็นป๋องอ่ะเพิ่นสิเอาอยู่จักสองป๋อง โอ้เสือข้อขาด ยังแซ่อยู่เพิ่นเนี่ยน้ำเสเพิ่นจังเลยไปเอาขึ้นมา อืม ได้แล้วที่บัดนี้บ่ตักบ่บัดนี้ ตักเลยเด้อเนาะ ซั่นเลยข้อยสิไปเอาตัวนั้นเด้อ ที่ทั้งเบียร์แซ่อยู่น้ำเสพี่ โอ้แซ่อยู่พี่
มันใส่แสงสิ
ยังยังโหใส่ได้ใส่ปลาแดกได้ไก่หมูแดงฮะเป็นนัวก็ใส่ได้ นี่แต่ซีมังกรซ้ายอย่ามันเข้มฮะ
ข้าวคั่วก็ใส่เลยแต่ว่า
ครบครบนึกว่าจะใส่ตืมบ่ ตามใจตัวนั้นใส่ตืมหรือบ่ตืม
อะไรอันแพ็คหนึ่ง
แต่ว่าเขาอยากมันเข้มเอาน้ำใส่ตืมอีกแน่
เจ็ดกับกระป๋องหก
บ่ดากบ่
บ่ได้นี่ ถือว่าเขต อยู่แถวบ้านอันนี้ก็ราคาเดียวกันกับบ้านเฮาหม้องขาย อยู่กระตาวกับป้องหนึ่งเจ็ดพันคือกัน
ยังบ่มีน้ำบ่มีบ่บ่มีน้ำก้อนขายเนาะ
มือตันก้อน
โอ้นี่แหละสุชี
อืม เขาอยากให้เอาน้ำจะตื้มนิดนึงมันอยากอยากมันเข้ม ลองเบิ่ง เป็นยังไง มันพอดีแต่ก็แล้วอยากมันเข้มหันดอก
เผ็ด
เริ่มเผ็ดมันถึงใจอยู่เผ็ด
บ่เอาแก้วมาใส่พอมันเอาพักในแก้วมาใส่
ยังผักบัวท่านได้ใส่ฮะ
ใส่ใส่ บัวใส่เบิดเลย ไปเก็บเก็บผักโอ้ย
มันจะเก็บแบบดุ้ง ปุ๋ยยันบูหาไอ้ลกเอาเบิดกอโลด
ว่าบักละลายนึงมันบ่ได้เก็บแต่ว่าบ่ได้กินจะ ผมกินข้าวผู้เดียวแต่มื้อ
เขาเสาตัวนี้แล้วหมูท่านเอ้ยตัวบ้องยาบ้องยังสมบูรณ์เอาเลยนี่
โอ้ยเอาโลด
เออตามใจมาก
จะรับภายในจะภายหน้า
มันปนกันบ่ได้เด้
สุกอะไรไอ้มันสีตัวนี้มือจะมาสายฮะ
ฮะ
สุกอะไรบางสายฮะ
อ่า
นี่วะ
เออ
โอ้ยัง
ยังบ่
ยังบ่ยัง
โอ้จะเฮ็ดแหมได้ได้แม่นบ่คักได้
ในแอบยังนี่เฮ้ย
เกลือโอ้ยตายแล้ว ก็ดีแล้วหาบ่เห็นกันหาเห็นมันสิบ่ได้กินตัวนี้
เออแม่
เออ
เนาะ
หาเกลือจนเมื่อยตายแล้ว อ้าวคุ้มหาแต่นี่บ่บ่แซ่บแล้วบ่มีเกลือ อ่า มันมันไปแล้วบ่ <laughs> อ่าทางหัวหน้าเพิ่นถือเจลออกมาแล้วพุ่น อ่า
กวดกาข้างในแล้วโอ้ยแท้นี่บ่มี
บ่มีหยังตีบ่ได้ฟังบ่มเฮาหยังตี
เออยันบ่
พี่นะไอ้มันสีพี่นะพี่พี่พี่เบิ่งนี่พี่ คักโกนเพียงดี เออ
ยันบ่พังบ่มพังมินได้แท้
เออเออเออ สายบ่วันคนติบเขามาละ
น้ำมันก็โดดไปธรรมดา
ได้ไปได้เด้บ่ายโมงครึ่งเลยเด้นี่ เอาตอนใหญ่ๆตักเป็นชิ้นเป็นชิ้นแยกน้ำแยกตอน อืม อันนี้ลำจังแมนจีกเป็นคาเป็นคากินโดดเป็นตัดเป็นตอนน้อยๆหมดแซ่บ มามามาตัวนี้ กินข้าวสามัคคีนี่
อืม
การกินข้าวปลาแบบนี้ ครบแล้วบัดนี้ หาทีมงานมาร่วมกันมานี่
ขาแต่กูบ่ได้มา
อืม ขาดแต่สหายคำวิน บ่ได้มามื้อนี้ ปกติมาว่าสิมาเนี่ยแต่พอดี
เอาที่เอาที่เอาที่ตัวไหนเนี่ยตัวในมือเจ้า
มีความจำเป็นเมียมาเมื่อบ้านบ่มีไผเข้าเฮือนมีแต่หาหนุ่มนี่มาเนาะ คือเห็นอยู่ในภาพนี่แหละ ครบนะ
เอาเลยส่งให้ได้เยอะไปเลย ไปลงเพชรลงปัดเหรอ
พระอาจารย์เพิ่นเพิ่นเฮ็ดธรรมดาได้อาจารย์กีฬาเพิ่นย่อถ้วยมันจังคัก มันบ่ย่อมันบ่คักเด้
เอาเบิ่งเอาตอนย่อถ้วยนะ
เออเอาเบิ่งเอาเบิ่งให้โอ
เอาตอนย่อถ้วยเบิ่ง
้ คักข่อยก็มักคือกันได้ย่อถ้วยนี่เอามันสีเอาบ่ถ้วยนี่
แนวคนจะมักบ่
บ่เอาบ่
แนวคนบ่มักบ่
อืม ยืนเอาเองแล้ว
เออตัวนั้นย่อแนวอื่นตัวนั้นเนาะ
เนาะ อืม
เออ
เรายืนเอาเองเนาะ
ตัวนั้นบ่แม่นบ้องน้ำผึ้งน้ำผึ้งบ่
บ่บ่เอาแล้วที่มึงล่ะ
บ่แม่นบ่
ตัวนี้สิเป็นช่องอันนั้นกุ๊กก็เสีย
อ๋อพุ่นหมอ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 พุ่นพุ่น
ตัวดำๆ
ตัวนั้นคักตัวนั้น
ตัวนี้บ้องโสม
โอ้โสม
ละลายมันกุกโสม
มัวได้ฝาดเว้ย
อืมออกฝาดหน่อยนึง
ของเจ้าได้
ลูกเล็กก่อน
อืม
จานของคอยอยู่ไหน
แถวไง
นี่นะ
อืม จานวะ
ไปไหนบ่
ใจเฮาใจเฮา
กินมาจับปาก
<laughs> นี่ลีลาได้เลยมึงกินกันมึงกินเงินไปแล้ว ยืนยืนมึงก็เอาแล้วเลย
อยู่กับเอิ้นอ้ายอยู่นั่นแหละ กับลุง
น้อยว่าว่าน้อยมาก
เมื่อนั้นไปเบิ่งบ่เมาเบิดผมไปเบิ่งเบิ่ง ไปเบิ่งคนเจ็บไปสองเถื่อเมาเมื่อสองเถื่อ
อืม
พอเถื่อที่สามไม่ได้เอิ้นใส่บัดนี้เป็นไงเว้ยเออคะแนนกูถอนแล้วมาวะเออลาสัก
มึงบ่มึงบ่ถอดขาไปแล้วกูสิเมาไตหรอก
ไม่ได้ไป
เอาไปเบิ่งนะหมอเบิ่งหมอสองเทื่อข่อยฮะ สองสามไปแล้วเนาะจังซี่เนาะ ข่อยมีเวียกเฮ็ดอีกแล้วไปฮะ
หาเพิ่นปะออน
อืม
อายุ ในมันของพัน
อืม
ลุงโห ลุงโหบ่ได้ไป เมื่อโลดเด้
ต้นมักต้นน่ะนะ แล้วมึงว่าอยู่ในหยอกเล็กน้อยไป ถามเพื่อนมาป้อนนะขนาดก็ได้ ไม่ใช่แปลกัน ปุ่นมาป้อนเห็นอะไรปุ่น เอาสิปิ้งไก่นะฮะสุกแล้วนะเคยปิ้งไก่มันแห้งนะ
อ่านะเห็นมั้ย
ว่า
เอออืมให้หมอเสี่ยวคักๆเบิ่งจักบาทเอาโอ้คำใหญ่ๆโอ้ย <laughs> แล้วนั่นมันจะแม่นให้เสี่ยวให้เฮ้ยกินเนาะเอาผมขอบใจหลายๆเนาะ
อะไรนะ
เนาะมาฮอดนี่ก็ถือว่า
จังหน่อยว่า
สมมาพาควรแหละมากินข้าวปลา แล้วก็สิได้กลับญาติกับเพื่อนเนาะ หมู่คู่ก็ถือว่ามาโดนๆมาสร้างสรรค์กันเทื่อนึง ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นครั้งทำอิฐ
เจ้าถิ่นสถานก็บอกเลยบ่แดง
เนาะ